ไปพบกัน
นี่เป็นห้องการโรงเรียนเนาะ
นี่ของการโรงเรียนพุ่นโรงเรียนอายงพุ่น พุ่น
นะ
อ่าก็ถือว่า
อ่าหนึ่งสองสาม
สบายดีสบายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นคลิปที่อาจจะไปมอบพัดลมพี่น้องเอ้ยซึ่งว่าเป็นอาการประกอบส่วนหรือว่าการบริจาคช่วยเหลือพี่น้องชาวเผ่าตองเหลืองก็คืออ่าลูกชายยง แล้วก็ลูกสาวจอมใจเนาะถือว่าเพิ่นได้เข้าปหนึ่งพี่น้องเอ้ยอ่าซึ่งว่าโรงเรียนเพิ่นนั้นอ่าบ่มีพัดลมพี่น้องเอ้ยแต่ก็อ่ามีอ่าทางแม่ยุอ่ายุผาเนาะอ่าแล้วก็แม่อ่าปานทิพย์เนาะเพิ่นได้อ่าส่งอ่าเงินมาพี่น้องเอ้ยเพื่อจะได้ซื้ออ่าพัดลม อ่าถือว่า แม่ยุพาเพิ่นส่งมา หนึ่งพัน บาทพี่น้องเอ้ยส่วนแม่ปานทิพย์เพิ่นส่งมา สองพัน บาทพี่น้องเอ้ยเนาะพันบาทนึงเพิ่นให้ไปซื้อพัดลมแล้วก็พันบาทนึงซื้อขนมขนมซื้อของอยู่ของกินให้พี่น้องเผ่าตองเหลืองพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าดีอกดีใจเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณนำทางซองยาแม่ก็คือแม่อายุผาแล้วก็แม่ปานทิพย์เนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพเข้มแข็งอ่าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมักขอปรารถนาเด้อสาธุสาธุเนาะ อ่าทานแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องชาวเผ่าตองเหลืองในครั้งนี้ก็ขอให้ได้กลับขึ้นมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุเนาะก็ถือว่าตอนนับแต่นี้ต่อไปก็ถือว่าจะได้เกี่ยมไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าลูกๆได้ไปส่งเรียนหมดแล้วเนาะแต่ว่าบ่าวบุญนำก็กลับขึ้นมาเอาพัดลมแล้วก็เกี่ยมไปมอบอยู่ที่โรงเรียนของลูกชายและลูกสาวก็ดีอกดีใจเนาะท่านผู้ชมเนาะไปถ้าว่าบรรยากาศจะเป็นแบบนั้นพวกเราพร้อมกันเดินทางไปนำกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ ฮะถือว่าท่านผู้ชมเนาะเริ่มต้นเดินทางไปนำกันพี่น้องเอ้ย อันนี้คือเส้นทางของแต่ละมื้อแต่ละวันของพวกเราเนาะ ส่งลูกส่งเต้า พอดีเลยมื้อนี้อากาศแจ่มใส เนาะ อันนี้คือวัดบ้านกลางเฮาเด้นี่นะเนาะ ก็เพิ่นกำลัง อ่า สร้างเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดอยากอ่าช่วยอนุโมทนานำก็ อ่าสามารถ อ่าช่วยได้เนาะ บ่าวบุญนำและสาวนกพร้อมที่จะเป็นสะพานบุญฮอดจอดถึงเด้อ ฟ้าอากาศแจ่มใสดีเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ตู้หลังบ่แจ๊บเนาะสมพอ
เดียว
ยังบ่แจ๊บเทื่ออัดก่อนอืม
ได้แล้ว
ว่าแล้วนะลืมเบิ่งอ่ะตอนนี้เราก็มาฮอดโรงเรียนเนาะนี่อันนั้นแม่นในครูของอันอายงเลยนะ
ไม่เห็นเลยไม่ยัง
นี่นี่ผ่านผ่านโรงเรียนของอายงแล้วเนาะเออนี่ผ่านมาแล้วเจ้าได้ใส่ห้องการเลยเนาะเราจะเจอกัน
นี่เด็กแต่ก็
นักทำอะไรไม่ได้เลยอืมโอเคเนาะอืมนี่สองอันพี่น้องเลยเนาะไปไป
ไป นี่เป็นห้องการโรงเรียนเนาะ
นี่ของการโรงเรียนพุ่นโรงเรียนอายงพุ่น พุ่น นั่นแหละโรงเรียนอายงนะ
ตรงนั้นเนาะ
อืม ถือว่าตอนนี้อ่าทางครูอาจารย์เพิ่นได้อ่าไปมอบเวียกให้ในนักเรียนอันนึงแล้วก็จึงจะพากันมา อ่า รับเครื่องเนาะเพราะว่า หาบ่าวบุญนำได้ประสานไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเราพบกันแต่ละระยะพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้คือของการเพิ่น อ๋อถือว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะน้องนกจับกองเด้อก็ถือว่าจะได้มอบไม้ให้ให้ทางโรงเรียนเพิ่นเนาะอ่า อ่าก็ถือว่า
อ่าหนึ่งสองสาม โอเค
อ่าก็ถือว่าจะได้มอบทางโรงเรียนเป็นผู้ ประกอบ ได้ โดย อ่าเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เรียกว่าการมอบไม้ก็ถือว่าสำเร็จพอเราก็จะได้เดินทางไปเฮ็ดโรงทานต่อบัดนี้แล้วก็ช่วยอ่าอิหยังก็อันห่อห่อกล่องบ้านธนา <laughs> เลยนั่นๆเด้อทางป้าทางลุงทางอายทางพี่เอาโอเคเนาะท่านผู้ชมเนาะก็ถือว่าคลิปนี้บ่าวนำก็สิขออ่าจบกันส่ำนี้เนาะก็ขอบคุญขอบคุณนำอ่าทางช่องยาแม่เนาะที่เพิ่นได้ช่วยก็คือยาแม่อ่ายุผาและก็แม่อ่ายาแม่ปานทิพย์เนาะทาง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นได้ช่วยได้ส่งมาฮอดมาถึงแล้วเด้อเนาะ เด็กน้อยก็จะได้มีพัดลมเฮียนกันแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะฮะ คลิปนี้บ่าวบุญนำเองก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้เนาะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี